คำตอบก็คือจงอย่าประมาทก็หมายถึงจงอย่าอยู่โดยปราศจากสติคำว่าอย่าอยู่โดยปราศจากสติก็คือจงมีสติภาษาบาลีใช้คำว่าสติอวิปปวาโสแปลว่าการอยู่โดยไม่ปราศจากสติ เมื่อไรก็ตามที่เรามีสติอยู่เสมอเมื่อนั้นแหละเรากําลังปฏิบัติธรรมในชื่อที่ว่าไม่ประมาทหลักธรรมที่เป็นเกณฑ์มาตารฐานในการประพฤติปฏิบัติเพื่อจะดํารงชีวิตด้วยความไม่ประมาทพระพุทธองค์ทรงสแสดงไว้ในชื่อสติปัฏฐานหรือสติปัฏฐาน,นสูตรหรือ มหาสติปัฐานสูตรในสติปัฐานสูตรหรือมหาสติปัฐานสูตรพระพุทธองค์ทรงแสดงหลักปฏิบัติเพื่อการดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทผ่านการเจริญสติโดยการตามรูตามรู้ตามสังเกตฐานที่ตั้งที่เกิดของสติ4ฐาหนหฐานกาย สองฐานเวทนาสามฐานจิตและสี่ฐานธรรมเรียกว่ากายเวทนาจิตธรรมฐานของสติสี่ฐานนี้ว่ากันตามความเป็นจริงก็มีแค่สองฐานคือกายและสิ่งที่เนื่องด้วยกายจิตและสิ่งที่เนื่องด้วยจิตกายกับเวทนาเนื่องกัน จิตกับธรรมเนื่องกันการตามดูตามรู้ให้เห็นความจริงของกายเวทนาจิตธรรมด้วยความรู้เท่ารู้ธรรมตามความเป็นจริงเรียกว่าการเจริญสติเมื่อเราผ่านกระบวนการเจริญสติอย่างเป็นแบบแผนนี้เสร็จสมบูรณ์เราจะบรรลุถึงฝั่งแห่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือมีชีวิตที่เต็มเปลี่ยนไปด้วยสติตลอดเวลาคนที่ทำเช่นนั้นได้เราก็เรียกว่าพระอริยะบุคคลถ้าทำได้ในเบื้องต้นเรียกว่าพระสวสดาบันสูงขึ้นมาเรียกพระสกทาคามีท่ามกลางหรือขั้นกลางเรียกว่าอนาคามีและขั้นสูงสุดก็เรียกว่าพระอระหันต์พระอระหันต์คือผู้ที่มีสติเต็มเปลี่ยนบริบณน เป็นมนุษย์ที่พัฒนาถึงจุดสูงสุดตามแนวทางของพระพุทธศาสนาทีนี้นี่คือมาตรฐานสูงสุดของการมีสติของการดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทแต่ถามต่อไปว่าแล้วปุถุชนอย่างเราท่านทั้งหลายเล่าซึ่งยังคงต้องเวียนไหวอยู่ในโลกิยวัฏยังคงต้องหาเช้ากินเช้า าเที่ยงกินเที่ยงหาค่ํากินค่ําน้อยคนที่จะได้หาเช้าแล้วกินค่ําคนอย่างเราเราท่านท่าน,ท,านทั้งหลายซึ่งยังจะต้องครองเรือนซึ่งยังจะต้องบริหารจัดการธุรกิจซึ่งยังจะต้องทำมาหากินตามภาษาชาวโลกยากเหลือแสนที่จะประพฤติปฏิบัติอยู่ใน คันรองของสติปฐานสี่ให้บริบูรณ์ได้คนเช่นนี้มีหลักธรรมสำหรับครองตนให้ไม่ประมาทหรือไม่ครูบาอาจารย์ท่านก็เห็นว่าแน่นอนสำหรับปุถุชนคนธรรมดาท่านก็ผ่อนพระธรรม,มเทศนาลงมาให้สามารถประพฤติปฏิบัติได้ในระดับชาวโลกในระดับชาวโลกอย่างเราท่านบอกว่า การประพฤติปฏิบัติธรรมข้อไม่ประมาทนั้นสามารถทําได้ทําได้อย่างไรประการที่หนึก็คือการฝึกเจริญสติตามแนวสติปัฏฐานสี่นั่นแหละตามดูตามรู้กายเวทนาจิตธรรมในลักษณะของการสะสมหน่อยกิจทําไปทีละนิดทําไปทีละหน่อยทําไปในชีวิตประจําวันมีสติอยากทําเมื่อไหร่ก็ทําเมื่อนั้น นั่งอยู่อยากจะตามดูลมหายใจก็ทําได้เดินอยู่อยากจะตามดูเท้าที่กําลังเดินก็ทําได้ขับรถอยู่อยากจะเจริญสติในระหว่างที่รถกําลังแล่นหรือรถกําลังติดไฟแดงก็ทําได้อยู่ที่บ้านระหว่างเข้าครัวทำอาหารอยากจเจริญสติก็ตามดูตามรู้กิจกรรมระหว่างเข้าครัวก็ได้ ต่างแต่ว่าการเจริญสติในชีวิตประจำวันแบบนี้ไม่สามารถอํานวยผลที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสไม่ได้จมพอจ่อจอดจมลงไปฉะนั้นท่านจึงบอกว่าเอาประการที่สองเสนอให้เจริญสติผ่านกิจกรรมต่างๆหรือช่วงวัยต่างๆในชีวิต เช่นการเจริญสติด้วยการประพฤติหรือบำเพ็ญตนเป็นบุคคลไม่ประมาทในสถานการณ์ต่อไปนี้ 1. จงอย่าประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาว 2. จงอย่าประมาทในวัยว่ายังหนุ่มสาว 3. จงอย่าประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรง สีจงอย่าประมาทในเวลาว่ายังมีอยู่มากมายและห้าจงอย่าประมาทในธรรมะว่าเอาไว้ก่อนแก่แล้วค่อยสนใจถ้าเราไม่ประมาทในหสถานะก็นับว่าเป็นผู้ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทได้เหมือนกัน ในครั้งพุทธกาลที่เมืองเมืองหนึ่ง่ํากลางตรอกซอกซอยมากมายนับพันนับหมื่นมีซอกอยู่ซอกหนึ่งเป็นซอกเล็กๆทึบทึมแสงสว่างเล็ดลอดลงมาไม่ถึง เต็มไปด้วยพยันตรายเวลาที่พระภิกษุจาริกพิคขาจารย์เมีธบาติผ่านมาถึงซอกนี้มักจะสำรวมระวังกันเป็นพิเศษเพราะว่าเดินผ่านซอกนี้จูจ่ๆอาจจะถูกวัวขิดก็ได้อย่าว่าแต่ในสมัยพุทธกาลนะทุกวันนี้เดินอยู่บนถนนในประเทศอินเดียนะยังมีโอกาสถูกวัวชนนะ ยังมีโอกาสถูกวัวขีดสภาพชีวิตของผู้คนในอินเดียไม่เปลี่ยนไปมากนะักหรอกจากสมัยพุทธกาลบางครั้งพระบางรูปไปเดินบิณฑบาทพอมาถึงซอกนี้ปั๊บก็ต้องมองหน้าต้องมองหลังมองข้างๆไม่รู้ว่าวัวบ,บ้าจะอยู่ตรงจุดไหนต้องไม่ลืมว่าในสมัยพุทธกาลนะเคยมีพระอริยะบุคคลเสียชีวิตเพราะถูกวัวขีด หรือบางทีระหว่างเดินเข้าไปในซอกนี้อาจจะถูกโจรดักล้นก็นได้อันตรายไม่รู้ว่าเกิดจากสัตว์หรือเกิดจากคนดังนั้นใครก็ตามเดินทางมาถึงซอกนี้แล้วจะต้องผ่านซอกนี้ไปจะต้องระวังตัวเป็นพิเศษซอกนี้จึงมีชื่อซอกเป็นพิเศษว่าซอกอย่าประมาท ภาษาบาลีท่านใช้คำว่าซอกมาประมาทะเวลาใครเดินผ่านมาเนี่ยหลุดออกจากซอยจะเข้าซอกจะมีคนคอยเตือนว่ามาประมาทะจงอย่าประมาทจงอย่าประมาทฝรั่งก็คือ be careful be careful อย่าประมาทประมาทอ,อันตร,รายถึงชีวิต อาตมาคิดว่าในชีวิตจริงของเรานะมีซอกเล็กซอยน้อยมากมายเหลือเกินที่จะทําให้เราหลุดเข้าไปด้วยความประมาทแล้วสูญเสียชีวิตสูญเสียสถานภาพในทางสังคมสูญเสียยศศักดิ์อัครฐานสูญเสียเกียรติภูมิและชื่อเสียงซอกเล็กซอยน้อยในชีวิตของเรามีมากมายกว่าซอกเล็กซอยน้อย ที่ชื่อว่าซอกมาประมาทะในสมัยพุทธกาลหรือแท้ที่จริงนะหรือแท้ที่จริงซอกเล็กซอยน้อยที่เต็มไปด้วยอันตรายอาจจะไม่ได้อยู่ข้างๆถนนโทรศัพท์ที่อยู่ในมือท่านนั่นก็อันตรายแล้วทุกต้นชั่วโมงมีโฆษณาส่งมานั่งดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้าน โฆษณามากกว่าเนื้อหาอีกไปขึ้นรถไฟฟ้าแทบไม่เคยเห็นตัวถังจริงๆของรถไฟฟ้าไล่พร้อยไปด้วยโฆษณายังไม่ต้องพูดถึงว่าเดินผ่านเข้าไปในห้างนะอันตรายเพียงไหนรู้ไหมตั้งใจไปเดินตากแอร์ไม่คิดจะซื้ออะไรเลยนะรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็ผารุงพรดรังกลับออกมาแล้ว หรือเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศมุ่งลัดดัดตรงจะไปขึ้นเครื่องกว่าจะถึงประตูเครื่องบินเจอร้านขายของกี่ร้านทุกหนทุกแห่งเต็มไปด้วยกระแสของการยั่วให้อยากแล้วหลอกให้ซื้อฉะนั้นคำว่ามาประมาทะจงอย่าประมาทควรติดหูติดตาติดใจเราอยู่เสมอ เพราะว่าซอกเล็กซอยน้อยที่เต็มไปด้วยอันตรายนั้นล้อมหน้าล้อมหลังเราอยู่ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อในทางปฏิบัติสำหรับปุถุชนคนอย่างเราท่านบอกว่าความไม่ประมาทสามารถปฏิบัติผ่านด้วยการตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทต่อห้าสถานะที่ธรรมภาพกล่าวมาก่อนหน้านี้ นั่นก็คืออย่าประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาวแท้ที่จริงชีวิตของเรานั้นสั้นดังสายฟ้าแลบสั้นดังหยดน้ำค้างสั้นดังฟุมฟองของน้ำฝนสั้นดังรอยไม้ที่กรีดลงบนผืนน้ำ เราแต่และคนลองพินิจพิจารณาดูสิว่าความอุปมาอุปไมยที่กล่าวมานี้จริงหรือไม่จริง mm hmm. เวลาที่เราเห็นสายฟ้าแรบแป๊บเดียวยกกล้องขึ้นหายยังไม่ทันกดชัตเตอร์หายไปแล้วฝนตกลงมาไหลผ่านชายคาตกลงถึงพื้นเกิดฟุมฟองขึ้นมา เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับน้ำค้างที่พังเปลราอยู่บนยอดหญ้าตื่นเช้าเราลุกมาเดินจงกรมเดินตรงไปด้านหน้าสิบเก้าวกกลับมาด้านหลังน้ำค้างที่พรางพรมหายไปครึ่งหนึ่งแล้วหยิบไม้มาขีดลงไปบนผืนน้ํามองเห็นรอยไม้ชัดเจนแต่พอยกไม้ขึ้น ผืนน้ำทั้งผืนก็กลืนกันเสด็จบางทียังไม่ทันกับพริบตาด้วยซ้ําชีวิตสนสั้นอย่างนี้เองแต่ถึงกระนั้นคนจํานวนมากก็ยังหลงเข้าใจผิดว่าตัวเองมีเวลามากล้นพ้นประมาณแท้ที่จริงเราแต่ละคนต่างก็มีเวลาจํากัดเรามีเวลาจํากัดพระพุทธองค์ตรัสว่า อายุของมนุษย์ในยุคสมัยของพระองค์นั้นน้อยนักเต็มที่อยู่ได้ร้อยปีมากกว่านี้ก็มีบ้างประมาณร้อยยี่สิบปีวันนี้อาตมาภาพอ่านหนังสือเพีย์ฉบับหนึ่งเขาสำรวจพบคุณยายคนหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นอายุยืนที่สุดในโลกหนึ่งร้อยสิบห้าปี แต่ถึงแม้จะอายุยนืนที่สุดในโลก115ปีนะอายุขนาดนี้ก็ทำอะไรได้ไม่มากแล้วฉะนั้นเรามีเวลาจำกัดจริงๆทั้งๆที่เรามีเวลาแสนจ,จำกัดอย่างนี้แต่บางคนก็ยังใช้เวลาไม่เป็นยังใช้เวลาด้วยความประมาทย,ยังใช้เวลาดังหนึ่งว่าตัวเองจะมีอายุยืนถึง84,000ปี เที่ยวไปทําเรื่องที่ไร้สาระเรื่องไม่เป็นเรื่องมากมายนบไม่ท้วนแต่เรื่องที่เป็นแก่นเป็นสารจริงๆไม่ทันได้ทําและแล้ววันหนึ่งพอมีคนมาบอกว่าคุณกําลังป่วยหนักจะอยู่ได้อีกหกเดือนอยู่ได้อีกสามเดือนจากนั้นจึงมานั่งคิดถึงคุณค่าของเวลาเรื่องนั้นก็อยากทําเรื่องนี้ก็อยากทํา อยากทำไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างและกำลังทำอะไรได้ดีกำลังแบ่งบันเวลาให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขแป๊บเดียวโมงยามแห่งความสุขก็จบสิ้นลงเวลานั้นเป็นทรัพยากรที่ไม่อาจรีไซเคิลเมื่อเราใช้ไปแล้วไม่อาจไทยถอนคืนมาได้จะมีเงินกี่หมืน่นกี่แสนล้าน US, ดอลลาร์ก็ไม่อาจถ่ยถอนเวลานั้นคืนกลับมา ใช้ซ้ำได้ฉะนั้นอาตมาจึงพูดอยู่เสมอว่าการใช้เวลาไม่คุ้มการใช้เวลาอย่างขาดสติการใช้เวลาด้วยความประมาทการพรผ่านเวลาไปกับเรื่องไร้สาระทั้งหลายเป็นบาปชนิดหนึ่งกวีคนหนึ่งคือท่านอังคารกระะะัลยาณพนค์ เขียนเตือนเราเอาไว้ว่าน้ําไหลอายุไขก็ไหลล่วงใบไม้ร่วงที่ก็ร้างอย่างความฝันค่าเวลาคือพร้าค่าคืนวันจะกํำนันโลกนี้มีงานใดวันหนึ่งเราจะตายกันหมดนะรู้ไหมวันหนึ่งเราจะตายกันหมด เรามีเวลาแสนจำกัดฉะนั้นเราต้องมานั่งถามตัวเองว่าเราอยู่มาจนอายุปูนนี้เราได้ใช้วันเวลาในชีวิตคุ้มค่าแล้วหรือยังเงินทองหายไปเนี่ยย้อนกลับไปหาได้เสื้อผ้าหายไปย้อนกลับไปหาได้แก้แหวนเงินทองหายไปย้อนกลับไปหาได้ซื้อใหม่ได้สร้างใหม่ได้ แต่เวลาที่หายไปจากชีวิตจะไปหาออกจากที่ไหนฉะนั้นในธรรมระพุทธศาสนาเรานั้นจึงเตือนกันว่าการใช้เวลาไม่คุม้มการใช้เวลาไม่เป็นการใช้เวลาโดยปราศจากสติการใช้เวลาโดยไม่ก่อให้เกิดคุณภาพชีวิตเป็นบาปชนิดหนึ่งเหมือนกันที่บอกว่าเป็นบาปก็เพราะ มันทําให้เราได้พลาดจากสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ที่มนุษย์ควรจะมีที่มนุษย์ควรจะพบพระพุทธองค์จึงตรัสเตือนเอาไว้ว่าคโนโวมาอุปัจจขาอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไรค่าหรือบางครั้งก็ตรัดเตือนเอาไว้ว่าอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ต้องให้ได้อะไรที่เป็นประโยชน์ขึ้นมาบ้างพระพุทธองค์ทรงเตือนเราไว้อย่างนี้ก็เพื่อให้เราจะหนักรู้ว่าท่ามกลางเวลาแสนจำกัดอะไรควรทำต้องรีบทําอะไรไม่ควรทำต้องรีบทิ้งมีคนจำนวนมากเหลือเกินอาสาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชาวโลกทั่วไปหมด แต่แล้วกลับไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองควรทำการไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองควรทำนี้แหละคือรูปแบบหนึ่งของการใช้เวลาไม่คุ้มคือรูปแบบหนึ่งของการใช้เวลาไม่เป็นคือรูปแบบหนึ่งของการใช้เวลาอย่างประมาทอย่างนี้แหละเราเรียกว่าการฆ่าเวลานั้นเป็นบาปชนิดหนึ่งเพราะทำให้เราพลาดจากคุณงามความดีที่ตัวเองควรจะได้รับ พระดวงของเรานั้นเป็นสุดยอดของบุคคลที่ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุดความตายนั้นเป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นได้กับเราทุกคนฉะนั้นคุณงามความดีบรรดาเมทั้งหมดถ้าเรานึกขึ้นมาว่าอยากจะทำขอให้รียบทําเถอะอย่าประมาททุกวันนี้ถ้าใครไปกราบอาตมาที่ศูนย์วิปัสนาสากลไร่เชิญตะวันบางครั้งบางคนและหลายครั้งหลายคนมักจะพบกับผู้สูงอายุคนหนึ่ง นั่งอยู่ข้างๆอาตามาหรือบางทีก็เดินอยู่ในสุนทิปสนากับลูกกับหลานกับสุนัขสักสองสามตัวหรือบางทีแวะไปหาอาตามาที่กกติอาจจะเห็นผู้สูงอายุคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก,ก,ก้าอี้มายกครั้งหนึ่งมีคนเคยถามอาตามา,าว่า <laughs> พระอาจารย์ตาแก่นั่นใครอะ <laughs> อาตามา,าบอกว่า อ๋อโยมพ่อของอาตมาเองนั่นคือโยมพ่อในกุฏิของอาตมามีห้องนอนโยมพ่ออยู่ห้องหนึ่งนับแต่โยมพ่ออายุเจ็ดสิบกว่ากว่าอาตมาบอกพี่สาวทุกคนว่ากลับบ้านกลับมาอยู่กับพ่อกันเถอะเราห้าพี่น้องอยู่กใกล้ๆพ่อพ่อเป็นไม้ใกล้ฝั่ง อายุมากแล้วพอให้เรามาทั้งชีวิตเรื่องเงินเรื่องทองหาเท่าที่พอมีพอกินก็พอแล้วกลับบ้านเถอะมาอยู่กับพ่อมาล้อมหน้าล้อมหลังพ่อดีกว่าเชื่อไหมว่าช่วงที่จะมาคิดเรื่องนี้พ่อสุขภาพไม่ดีแต่พอห้าพี่น้องเรามาอยู่ใกล้ๆกันทั้งหมดนะสิบปีมาเนี้ยพ่ออายุยืนแข็งแรงผู้ชายอายุแปดสิบสามนะยังสามารถว่ายน้ำได้อยู่ ที่สำคัญท่าน,นาสอนให้อัตมาว่ายนะ้ำมาแปดสิบสามนะี่ปีนี้แปดสิบห้าแล้วนะเพราะว่าตอนท่านยังหนุ่มนั้นท่านหาอยู่หากินกับน้ํากับหนองพอลูกหลานมาอยู่ล้อมหน้าล้อมหลังได้กินข้าวกับลูกกับหลานท่านมีความสุขทรงผลให้สุขภาพจิตดีมากแปดสิบห้านี้ผมยังไม่งอกสักเส้นเลยลูกเองนั่งเองเดินเหินเองและงานโปรดของพ่อคือชอบไปชอปปิ้งตลาด ถามว่าทำไมชอไปช้อปปิ้งไปซื้อข้าวปลาอาหารมาแล้วก็เข้าครัวชอบทำกับข้าวให้อาตมาฉันเป็นความสุขของพ่อที่อาตมาภาพให้ความสำคัญกับยมพ่อมากขนาดนี้ก็เพราะว่าเมื่อเกือบ20ปีที่แล้วยมแม่ล่วงไปก่อนฉะนั้นเราเหลือพระอาหารในบ้านคนเดียวคือพ่อเราต้องดูแลท่านอย่างดีที่สุดที่คิดเช่นนี้ ทำให้ตามมาภาพบอกญาติพี่น้องว่าเราให้เวลากับพ่อกันนะแต่ยังมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่บีบคั้นให้ตัมมาภาพต้องรีบทําความดีรีบดูแลพ่อท,ทันทีเพราะว่ามีเหตุการณ์มาเตือนมีอยู่วันหนึ่งอัมมาภาพกลับไปเยี่ยมยมพ่อที่ชงของอยู่กับพ่อทั้งวันตอนหนึ่งทุ่มจับรถกลับเข้าเมืองก่อนจะขึ้นรถจู่ๆยมพ่อก็เดินตามมาส่งแล้วก็จับมืออัตมา พออาดมาจะขึ้นรถพ่อก็กอดอาดมาอาดามาก็สังหอนใจว่าปกติพ่อเราเนี่ยนะไม่มีมุมโรแมนติกเลยนะไม่เคยเลยพ่อกับลูกชายเนี่ยไม่มีมุมที่จะแสดงความโรแมนติกด้วยการกอดกันเลยเอเ๊วันนี้ว,นนวันดีคืนดีจู่ๆพ่อตามมาส่งเราจับมือเรา ยังกบว่าเรากําลังจะจากพาก,กันไปไกลแสนไกลพอจะย่างเท้าก้าวขึ้นรถพ่อกอดหมับเลยอ่ะนาทีนั้นอาตมารู้สึกเลยนะสัมผัสที่หอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติใจหนึ่งไม่อยากกลับเข้าเมืองรู้สึกว่าสังหอ์ไม่ดีแต่อีกใจหนึ่งก็เตือนขึ้นมาว่าพรุ่งนี้นัดแขกผู้ใหญ่ไว้ต้องเรียบกลับในที่สุดอาตมาตัดสินใจนั่งรถกลับเข้าเมือง นั่งรถมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วอาตามาก็รู้ว่าทําไมพ่อถึงกอดลกรถของเราตัดผ่านเชิงเขามาได้สักสิบนาทีจูจูก่อนที่จะพ้นไหลเขาเป็นทางโค้งรถแซงรถบรรทุกน้ำมันสิบแปล้อขึ้นไปใกล้จะพ้นอยู่แล้วขณะที่กำลังใกล้จะพ้นนั่นเองก็มีรถโคชบรรทุกผู้โดยสารกรุงเทพเชียงของ เกือบร้อยชีวิตพุ่งสวนเข้ามานาทีนั้นเองที่อะตามารู้ว่าทำไมพ่อถึงกอดโลกจิตมันสอนจิตขึ้นมาด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบว่าแกจบแล้วตายแล้วแต่อีจิตหนึ่งมันก็สวนขึ้นมาว่ายังตายไม่ได้กำลังดังกิเลสจิตดวงแรกมันบอกว่า มัจจุราชมารับแล้วอีกจิตหนึ่งจิดตดวงที่สองเป็นจิตกิเลสมันบอกว่าอย่าเพิ่งตายกาลังมีชื่อมีเสียงจะตายไปไหนอันนี้คือสัญชตาตญาณของการเอาชีวิตรอดอีกจิตหนึ่งก็สอนจิตว่ายอมรับเถอะความตายมาถึงแล้วนาทีนั้นเองอาตมาก,ก็ยอมรับแล้วอาตมาก,ก็หลับตาลงแล้วก็เอาจิตเข้าที่พักเราเจริญนนิพพานามาแบบยุบหนอฟองหนอ นาทีเป็นนาทีตายจิตของอาตมามาอยู่ตรงหน้าท้องเหมือนที่หลวงพ่อจรรยสอนไว้ไม่มีผิดพอจิตเข้าอยู่ในโซนปลอดภัยเท่านั้นเองจู่ๆพลังความสงบมันเกิดขึ้นทั้งขันรถแผ่คลุมไปยังคนขับรถแทนที่จะตกใจเขามีสติหักเลี้ยวออกมานาทีที่เขาหักพคออกมานั้นอาตมาลืมตายังทันได้เห็นรถมันเฉียดกันจนประกายไฟทอประกายออกมา หลุดพวกออกมาได้เนี่ยนะอะอาตมาบอกจอดเดี๋ยวนี้นะเขาถามมาทำไมอาตมาจะลงไปเดินข้างล่างดูก่อนสบัดแขนสบัดขาหยิกตัวเองมานี่ใช่ฉันเป็นเป็นไหมหรือว่าเป็นวิญญาณที่ไม่ยอมรับความตายเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเป็นสิบนาทีให้มัน่นใจว่าตกลงเรายังไม่ตาย รอดกลับมาได้คราวนั้นวันรุ่งขึ้นปั๊บให้รถตู้กลับไปรับโยมพ่อมานอนที่วัดเลยพ่อจากนี้ไปนะมานอนที่นี่กับลูกเราจะไม่จากกันแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาถ้ามีโอกาสอาตมาก,กอดโยมพ่อเสมอเพราะอะไรเพราะว่าร้อยวันพันปีมากอดกันครั้งหนึ่งมันลังไม่ดี <laughs> <laughs> เราท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน รักต้องแสดงออกอยากปฏิบัติธรรมอย่าแค่คิดต้องรีบลงมือทําจําง่ายๆว่าถ้าอยากปฏิบัติธรรมทำทันทีทอทอทอทำทันทีช้าไปกว่านี้อาจจะทําไม่ทันฉะนั้นหลักธรรมสาคัญที่สุดที่ชื่อจงอย่าประมาท นอกจากการประพฤติปฏิบัติผ่านการเจริญสติในชีวิตประจำวันแล้วก็จงเรียนรู้ที่จะประพฤติปฏิบัติผ่านกุศโลบายทั้ง5ประการที่กล่าวมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจงอย่าประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาวจงอย่าประมาทในวัยว่ายังหนุ่มสาวจงอย่าประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรงจงอย่าประมาทในเวลาว่ายังเหลืออยู่มากและจงอย่าประมาทในธรรมะว่าเอาไว้ก่อน แก่แล้วค่อยสนใจถ้าเราไม่ประมาทต,ตามแนวทางทั้งห้าที่กล่าวมานี้ก็ได้ชื่อว่าเราครองตนอยู่ในคันลองแห่งพระธรรมคำสอนอันประเสริฐที่สุดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้อย่างนี้ว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตาย คนไม่ประมาทไม่มีวันตายคนประมาทไม่ต่างอะไรกับคนที่ตายแล้วพิจารณาให้ดีเราจะมีชีวิตอย่างคนที่ตายแล้วหรือเราจะมีชีวิตอย่างคนที่ยังคงดำรงอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุดกับการได้เกิดมาเป็นคนกับเขาชาตินหนึ่งฝากเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นธรรมเป็นพรโดยทั่วหน้ากัน สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะขออนุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงอำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลายอยู่มีชัยไปมีโชคประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิด